สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dragon Nest นะครับ อันนี้เปิดมาสักระยะแล้วนะครับ น่าจะ สามสี่ วันได้ ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่ง เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง อยู่วัยทำงานนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นฉบับแบบกดมือนะครับ ไม่มีออโต้ให้ ว่างผมก็เข้าเล่นนะ อันนี้ผมก็เพิ่งเวลสิบหกเองวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกับเพื่อนๆดูว่าใครที่ลองเล่นแล้วความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆให้กี่คะแนนกันเอ่ย สำหรับผมนะ มันก็สนุกทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ ที่เคยเล่นแบบสมัยก่อนๆนะครับ เอ่อ บน พี ซี ช่วงนั้นที่เล่นกับเพื่อนๆก็สนุกครับ เล่น เล่นนานมาก เล่นนานอยู่สักพักหนึ่งเลยแหละแต่ว่าผมลำพังมือถือผมน่าจะให้อยู่ที่ประมาณเจ็ดหรือแปดนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่น จอมันเล็กด้วยครับ ผมเล่นในมือถือนะ แล้วว่า แต่ผมว่ามันยังยังไงยังไงอยู่ มันยังแบบไม่สนุกเหมือน พี ซี อะครับ หรือว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วย เนี่ยครับ เปิดมา สามสี่ วันผมก็ยังเวลสิบหกอยู่เลย แล้ว อืม ผมก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนด้วยนะ ตอนนี้ก็ลองเล่นเล่นอยู่คนเดียวอยู่ก็เหงาเหงา อันนี้ยังไม่ได้เติมเลยนะครับ ผมยังไม่ได้เติมเลย ก็เล่นไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะได้เล่นนานหรือเปล่า แค่ลองมาเสพบรรยากาศดูครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเล่นหรือเล่นไปแล้วก็คอมเมนต์ให้คะแนนกันได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆ ให้กี่คะแนนกัน ใครที่ยังไม่ลองเล่นลองเล่นดูก็ได้นะครับ เผื่อถูกใจก็เล่นกันไปเรื่อยๆ ช่วงนี้มีเกมเปิดใหม่เยอะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ลงดันเล่นไปเรื่อยๆนะ ผมเล่นวันหนึ่งไม่ถึงสามสิบนาทีได้มั้ง เราทำงานเราเหนื่อยแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เข้ามากดเล่นนะครับ ส่วนมากถ้าผมเล่นก็จะเป็นแบบออโต้หรือว่าเป็นแบบ turn-based อะไรอย่างนี้ อันนี้เข้ามาตีมอนครับ เสพบรรยากาศ วิ่งวิ่งวนๆครับ จำไม่ได้ คนอื่นๆน่าจะไปประมาณเวลยี่สิบเก้า สามสองกันหมดแล้วนะ น่าจะปัจจุบันนี้ อันนี้ผมก็ยังมึนๆกับในดันเจียนและวิ่งชนไปเรื่อยเลย เพราะโทรศัพท์ผมก็สเปคไม่ค่อยได้แรงเท่าไหร่ อันนี้ครับ วิ่งไปวิ่งไป แต่ว่าผมสร้างปาร์ตี้แล้วเหมือนแบบมันยังไม่มีปาร์ตี้นะ หรือว่าดันมันให้ลงคนเดียวก็ไม่รู้ ผมก็จำไม่ได้ ลองกดปาร์ตี้ดูไม่มี ไม่มีใครสร้างปาร์ตี้เลยนะ แอบเหงาอยู่นิดนึงหรือว่าต้องรอสักพักหนึ่ง
The time has come for us to rain despair upon
นี่ครับ ถ้าเป็นช่วงแบบสมัย พี ซี นะ เราก็เล่นกับเพื่อนๆ โอ้โห อย่างสนุก
Volunteer to be transformed into a
ช่วงสมัย พี ซี ผมน่าจะเล่นเป็นพาลาดินหรือเปล่า พาลาดินหรือพระเนี่ยที่เขาเรียกกัน ผมก็จำไม่ได้ แต่ตอนนั้นน่าสนุกมาก
Is it ready?
พอเป็นเวอร์ชั่นของมือถือครับ เราก็ทำให้เรานึกถึงแล้วก็ลองเล่นดู แต่ผมก็น่าจะเล่นได้ไม่ไม่ค่อยได้นานเท่าไหร่ถ้าโทรศัพท์ผมตอนนี้ถ้าอยู่ในเมืองนะโหกระตุกมาก นี่เราก็อยู่ในแมปบอสครับ อาวุธผมก็ยังใส่มั่วอยู่นะ ตีแรงไม่แรงบ้างใส่ตามคำแนะนำอยู่เลย ยังไม่ได้จัดอะไรเลยครับ ของก็ยังไม่ได้รับ ผมเห็นเพื่อนๆนี่เขาเล่นกันเขาตีบอสสองสามที โอ้โห บอสหาย อันนี้ผมไม่จะตีสักพักหนึ่งครับ กดมั่วด้วย วิ่งวิ่งวนๆนะ จะชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เหมือนจะมีใบเกิดใหม่นะ ไม่กลัวครับ เรามีใบเกิดใหม่อยู่ ยังไงก็ผ่านอยู่แล้ว แต่อีเพื่อนๆลองคอมเมนต์ได้นะครับ บอกความรู้สึกดูหลังเพื่อนๆเล่นดูแล้ว แล้วก็ให้คำแนะนำกับผมได้ว่า เราต้องเล่นไปทางไหน ถึงจะสนุก ลองเม้นให้คะแนนใต้คลิปกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ